ล่าสุดนี้ติดสัตว์ อิแทวอนคลาส เมนูนี้เนี่ยประธานชาทำขึ้นมาเป็นเมนูที่ทำง่ายถูกสามารถที่จะเลี้ยงดูประเทศตอนนั้นได้ หมูผัดโคชูจัง
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับช่วงนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับเราก็อาจจะ พลิกแพลงอะไรมากไม่ได้ก็จะเป็นเทปง่ายๆไว้ง่ายๆใช้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์อันมีน้อยนิดแล้วก็จับอะไรที่มันเป็นเทรนด์หน่อยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วคนก็กักตัววันๆไม่ทำหาอะไรกันเลยนะครับผมเพราะมันออกไปไหนไม่ได้ส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งดูซีรีส์ของพี่เองจากมนุษย์ที่ไม่เคยดูซีรีส์ก็ได้หันมาดูเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดนี้ ติดสัตว์นี่คือไม่ได้นะครับผมติดนี่คือติดมากๆนะครับ ติดสัตว์ ซีรีส์ที่มีชื่อว่า ItaewonClass ก็เพิ่ง2 วันพี่ดูจบเลย
โอ้ยดูหนังเนี่ยนะครับ
ดูหนังเลยแหละไอ้สัตว์
อ๋อ
เดินแต่บ้านตาแดงชาวบ้านกลัวนึกเป็นไข้อ๋อเปล่ากูติดซีรีส์
อ๋อ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับมันเป็นซีรีส์ที่ติดแฮชแท็กเบอร์1ไทย trending เลยแล้วก็ เลยอยากคิดจะเอาเมนูหนึ่งเมนูจากในตัวเรื่องเนี่ยมาทำเพราะว่า storyline เนี่ยมันคล้ายๆกับบ้านเราตอนนี้ ในตัวซีรีส์นี้ มันมีเรียกว่ามหาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารที่ใหญ่สุดของเกาหลี แล้วมันเริ่มต้นร้านเล็กๆข้างถนนเนี่ยทำหมูผัดโคชูจังนะครับ story ที่น่าสนใจก็คือว่า สมัยตอนที่เกาหลีเนี่ยเพิ่งจะแพ้สงครามมาหมาดๆคนเกาหลีไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีเงินลำบากกันทั้งประเทศ
Oh, Jesus.
เมนูนี้เนี่ยประธานชางเนี่ย ได้ทำขึ้นมาเพราะเป็นเมนูที่ทำง่ายและถูก สามารถที่จะเลี้ยงดูประเทศตอนนั้นได้ ซึ่งพี่ก็เลยทำให้นึกถึงสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้ซึ่งตอนนี้ คนถูกกักตัวที่บ้านตกงานกันเยอะไม่มีงานทำไม่มีเงินจะใช้ไม่สามารถที่จะออกไปกินอะไรแพงๆหรูหราได้เราก็เลยคิดว่าโอเคเรามาทำเมนูที่ ถูกประหยัดแล้วก็ เคยช่วยคนเกาหลีมาแล้วสักเมนูหนึ่งก็แล้วกัน เพราะเดี๋ยวตอนนี้เราตรงเข้าไปที่บิ๊กซีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าวัตถุดิบต้องใช้มีอะไรบ้างเมนูวันนี้ โคชูจัง อิแทวอนคลาส มือสั่นเชียว
เพราะว่าต้องเก่งอ่ะ36.7คุณมากกว่าเพื่อนหนึ่งหน่อย
เอายังไงมึง ยังไงมึง
กลับแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้เนี่ยดีครับมีการใส่สติ๊กเกอร์ให้ด้วยเพื่อความปลอดภัย ที่นี่ยังดีมีเครื่องวัดอุณหภูมิแบบใช้ดิจิตอล บางที่ที่ไปนี่เขาเอาประหลอดยัดใต้ลิ้นครับผม
ใช้รวมกัน
ขอโทษนะครับวัดใต้
ใช้รวมกันมันแปลกๆแล้วพี่
โอ้ยเหี้ย
อย่าเท้าอย่าเท้าอย่าเท้า
มันเท้าทำไม
เนี่ยเรามาเราก็ไม่รู้อะไรอีกแล้วเนี่ย
มา อย่างแรกเราต้องใช้ครับหมูสไลด์ หมูสไลด์นี่หมูสไลด์
โอ้โหส่งมาก็ต้องเล่นด้วย โอ้ย
ไอ้นี่
เกือบตามไม่ทันนะพี่เอ้ย หมูหันน่ะ
หมูหันยังไงหมูหัน เราไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับผม
ครับผม
แค่นี้
โอ้ ตายเถอะใหญ่เวอร์
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ แม่ถามอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเมนูเกาหลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครัว
ครัวครับครัวครับครัวครัวครับ ครัว
ขอบคุณครับ
ผมเมื่อกี้ลั่นมาแต่ไกล
ลั่นเลย เลยชัดเจนมาก พอดี ถุงหมอลำซิ่งที่บ้านแม่บ้านเอาไปใช้ ก็เลยไปขอหมอแม่บอกมีแค่2ถุงนี้ก็เลยมาเดินบิ๊กซีเล่นๆครับผม
โอ้โห อ๋อ
กับข้าวครัวเจดีภูมิ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมนูที่ทำให้ชาวเกาหลีที่แพ้สงครามยากไร้ยากจนไม่มีปัญญาทำมาหาแดกรอดชีวิตมาแล้ว อันนี้เราเอามาจากเรียกว่าชีวประวัติของ ItaewonClass นะครับจริงไม่จริงอันนี้เราไม่รู้กัน พี่ก็ซื้อหมูมา ประมาณครึ่งกิโลเป็นหมูสไลด์หนาๆหน่อยนะครับติดมัน3ชั้น งั้นเดี๋ยวเราจะล้างมันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมการล้างให้สะอาดนะครับน้องๆครับ ครับผมเอาสกอตไบรท์ถู
ยังไม่ใส่น้ำยาเลย
ใช่ครับผมต้องใส่น้ำยาก่อน
อย่าเลย
เอาละครับตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เอาหมูทิ้งแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาหมักนะครับผม สูตรที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ซอสโคชูจังนั่นเอง เดี๋ยวพี่ขอลองเทสก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าพ่อครัวไม่จำเป็นต้องตวงหรอก โหเผ็ดนะ เผ็ดนำครับเผ็ดนำ เหมือนมาม่าเกาหลีการทำอาหารเนี่ยพี่บอกให้ มันไม่มีความตายตัว มันเหมือนศิลปะ นะครับผม ขอให้เรารู้ว่าในการทำอาหารเนี่ยอะไร สุกก่อนอะไรสุกหลัง แค่นี้แหละจบ เราก็เอาของที่สุกช้าโยนลงไปก่อน
พี่ไม่บอกส่วนผสมเลยอะ
กูยังไม่รู้เลยว่านี่คืออะไร
น้ำมันถั่วเหลืองค่ะซอสถั่วเหลือง โอ้โห มันต้องแบบน้ำปลาหก ลดน้ำปลา
มันจะน้ำปลาหกเลยครับมันคือซอสถั่วเหลืองหก น้ำมันงาครับ น้ำมันงาอย่างนี้เราไม่ได้อยากใส่เยอะนะเพราะว่ามัน ไม่ได้ช่วยที่อะไรแต่ว่ามันได้ความหอมครับ เราไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าเรารู้สึกว่าซอสของเขามันหวานอยู่แล้ว โอ้โหหอมว่ะ หอมเว้ยเฮ้ย
นี่หอม
หอมนี่หอมกันนะ
หอมเบลเลอร์เลย
นี่ก็หอม
ครับผม ทางบ้านคิดถึงรายการแบบนี้จริงๆเหรอครับ <laughs> ถามจริงๆอะทางบ้าน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจังเลย ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยรายการแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการปอกกระเทียมให้ก่อนนะครับเอากล่องทัพเปอร์แวร์มานะครับ ใส่ไว้ในกล่องทัพเปอร์แวร์นะครับ ดูนะครับ ชัดเจนไหมครับ ขอให้ประกอบครับ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
<laughs> มันก็จะแตกออกมา เรียบร้อยเป็นอย่างนี้
โอ้ย
กู
ใครเป็นใครครับเนี่ย
ดูหน้าก่อน กูว่าปอกธรรมดา ปอกธรรมดาเหนื่อยน้อยกว่า พี่วัดมีวิธีการปอกกระเทียมเม็ดเล็กให้เร็วไหมครับนี่แหละหลอกพี่พัดซะเลย <laughs> ตั้งกันแล้วครับ รับหน้าไม่ทัน มันขึ้นมาพร้อมมือกูนะบอกขึ้นมาพร้อมมือนะ3 2 1ตั้งห้าครับ จังหวะนี้จังหวะนี้เองจำไว้ พร้อมไหมเองพร้อมครับ ตอนทำกับข้าวนี่คือกลิ่นที่พี่ชอบที่สุด กลิ่นกระเทียมกับหอมผัด เป็นเหมือนกับเบสของน้ำซุป หรือว่าจะผัดอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ เจียวกระเทียมเข้าไปก่อนโอ้โห รสชาติมันจะแบบ กลมกล่อมขึ้นเยอะส่วนหัวหอมเนี่ยมันคือเหมือนกับน้ำตาลทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะต้มน้ำซุป ผัดผักหรือผัดข้าว ถ้าเราอยากให้มันมีความหวานโดยที่ไม่อยากใส่น้ำตาลเนี่ยหัวหอมนี่คือ ใช่เลย เดี๋ยวมันนุ่มอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวพี่จะใส่หมูลงไป Sub Zero by DJ Poom พร้อมส่งแล้วทั่วประเทศ ต้องขอออกตัวว่าธรรมดาพี่เป็นคนที่เกลียดการทำอาหารด้วยน้ำตาลนะครับแต่ว่า ตามสูตรคือ เขาใส่เยอะเหมือนกันนะเขาใส่2ช้อน ขออนุญาตใส่ช้อนพูนๆช้อนเดียวก็พอ เพื่อให้มันมีกลิ่นอายของเกาหลี แล้วก็ ขิงอีกสักนิด สดๆลงไป สุดท้ายละไป ว้า ได้แล้วครับหมูผัดโคชูจัง เอาละครับเรามาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นเช่นไรอันนี้ขอใช้เป็น อุ้ยเหี้ย ตะเกียบส่วนกลางนะครับ สมัยนี้มันต้องช้อนกลางกู นุ่ม ระมุนลิ้น กลิ่นก่อน นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับกลิ่นของซอสโคชูจังจะนำขึ้นมาก่อน แล้วก็ ความนุ่มของหมูสามชั้นแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ได้แพ้เนื้อสเต็กระดับ A5 ลื่นลิ้น คือ บางสูตรเนี่ยเขาใส่หมูไปแล้วค่อยๆปรุงรส แต่สูตรเนี้ยพี่ชอบเพราะว่า เราได้หมักเนื้อหมูไปก่อนสัก10 นาทีก่อนที่ผัด พอผัดเข้าไปแล้วเนี่ย รสชาติมันดูดเข้าไปในตัวเนื้อ คนที่อยากจะกิน หมูที่ลีนกว่านี้ก็สามารถซื้อหมูลีนๆแล้วมาสไลด์ได้นะครับแต่ว่าด้วยสูตรของเกาหลีเขาใช้เป็นหมูที่มันมีมันค่อนข้างเยอะเป็นหมูสไลด์ และติดมันมันก็จะถูกลงมาหน่อยด้วยแล้วก็นุ่มลิ้นขึ้นมาด้วย สำคัญคือเรื่องน้ำตาล ตอนแรกไม่อยากใส่แต่พอไม่ใส่ปุ๊บขาดความเป็นเกาหลีเข้าไปเลย โดยรวมที่ว่า ประสบความสำเร็จมาก เป็นครั้งแรกที่ทำ อร่อยมาก เดี๋ยวให้น้องลองชิมดูว่าคิดยังไง แดกเหมือนไม่มีใครเคยสอนมารยาทเลย
ASMR
อ๋อ เอ๊ะจะมาโทษ
ซอสหมักอาจจะแป๊บเดียวยังไม่เข้าหมูกลิ่นของน้ำมันงาเบาไปแล้วได้เข้า ก็เสือร้อนมา work อ่ะคนต่อไป
น้องส้มนี่ก็เป็นคนที่ไปกินอาหารเกาหลีบ่อย
ใช่ค่ะชอบ
น่ารักจังเลยพี่ส้ม
หน้าสดขนาดนี้ยังจะมาน่ารักอะไรอีกอ่ะ
ขึ้นไปเลย
กลิ่นน้ำมันงาน้อยไปนิดนึงค่ะโคชูจังที่ปกติที่กินมันก็จะแบบกลิ่นน้ำมันงามันจะโด่งขึ้นมาเลย
ส้มไม่ใส่น้ำมันมวย สาขา
รสชาติถ้าเป็นแบบ คนไม่กินเผ็ดก็จะแบบกลางๆอร่อยก็โอเคนะหนูว่าอร่อยดีอร่อยถือว่าอร่อย
ใช้ได้ใช้ได้ขอบคุณมากเด็กปั้นใหม่ของคนหัวครัว
สวัสดีครับผมคนหน้าตาดีสุดก็จะอยู่หลังสุดเสมอครับผม
เราจะเอามาเรียกว่าปั้นมาแข่งกับพี่มัม ขอต้องมุกหนึ่ง
ผมไม่ได้เตรียมมาเลยครับผมไม่ได้เตรียมมาเลย
แค่หน้าตามก็ได้นะ นี่
ผมเป็นคนชอบกินแบบหมูเนื้อนิ่มๆอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้คือช้อนกลางใช่ไหม
น้ำส้มอยู่นี่
เอาอะไรมือคนสุดท้ายมือคนสุดท้ายมือคนสุดท้ายเปลี่ยนอันนี้เป็นช้อนกลางใหม่
พลาดทุกอย่างเลย อร่อยมากครับแล้วก็หมูก็นิ่มมาก แล้วก็ออกเผ็ดๆนิดๆถือว่าเมนูอร่อยครับอร่อยเลย
หมูที่ภาษาอังกฤษอะไร
พ่อ
โอเคครับน้องๆบ่นว่าคิดถึงอยากจะได้บรรยากาศเดิมๆการทำอาหารในครัวนะครับผม เราก็เลยจัดให้เลย1 EP
ครับผม
หลังจากนี้เชื่อว่าต้องหายคิดถึงไปอีกยาวเลยทีเดียว จริงแล้วอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เราเองก็ตันเหมือนกันเพราะว่าในเมื่อมันออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ทำที่บ้านเพราะฉะนั้น การที่ดีที่สุดก็คืออยากให้ทุกคนช่วย create กัน create ก็คือช่วยคิดเลยอยากให้พี่กับเพื่อนๆครอบครัวคนหัวครัวทำอะไรกันบ้างก็บอกกันมากันแล้วกันนะครับตอนนี้คือ บ้านพี่คือออฟฟิศดีเจภูมิหรือหัวครัวเนี่ยลงทะเบียนที่บ้านก็เลย ในเมื่อเรายังสามารถที่จะเข้ามาทำงานกันได้ก็จะเป็นครอบครัวคนหัวครัวที่มาทำงานกันแต่ว่าพี่พลอยพี่ตั้มยังไม่ได้เข้ามาเยอะนะครับเพราะก็ยังกลัวเรื่องของ การกักตัวหรืออะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวในโอกาสหน้าถ้าเกิดว่า ทุกอย่างสถานการณ์ดีขึ้นก็จะพยายามเริ่มชวนมานะครับเรายังคิดถึงทุกคนอยู่ ก็เสนอเข้ามาเยอะๆนะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์ทุกข้อความนะครับบางคลิปอาจจะถูกใจบางคลิปอาจจะไม่ถูกใจบ้างก็ขอโทษด้วยถือว่าอยู่ในข้อจำกัดของช่วงปฏิบัติการโควิดก็แล้วกันอันนี้ก็ถึงเป็นหนึ่งเมนูซึ่งตอนนี้เป็นยอดฮิตใน Netflix ใครไม่ดูก็แนะนำให้ไปดูกันนะครับ ItaewonClass ดูแล้วแม่งจะติดใจวันนี้ไม่มีแล้วลองไปทำกันดูรับประกันว่าอร่อยแน่นอนแล้วเจอกัน EP หน้า See you.
ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลย รักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับ เครื่องดื่มไร้น้ำตาลไร้แคลอรี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในแฟมิลี่มาร์ทแล้วเหมือนกันทั่วประเทศ